พบกับสองแก่อีกแล้วนะคะ แต่เรายังไม่แก่เพราะเรามีวิตามินช่วยทำให้เราไม่แก่คุณเพื่อน
ถูกถูกถูก
ก็ต้องขอขอบคุณน้องบีเนาะลิลลี่โรสบี
ใช่อันนี้เป็นงานขอบคุณ
งานขอบคุณลิลลี่โรสบีที่ว่าเป็นน้องที่น่ารักเนาะ
ใช่
ส่งยามาให้เราตลอดยาวิตามินอาหารเสริม
พอเริ่มจะหมดปุ๊บก็ถามมันทันทีเลย
ถามเราทันทีก็ต้องขอขอบคุณที่ แต่ว่าถามว่าวิตามินมันช่วยชะลอความแก่ได้ไหมถามว่าชะลอ
ช่วยช่วยช่วย
เพราะอย่างเราเนี่ยมันเลข4แล้วนะมันไม่ใช่เลข3มันเลข4 แล้วพูดถูกไหม
ถูกค่ะ ความเนียนของผิวหน้าผิวพรรณ
แล้วก็ความเนียนของแผ่นหลังเวลาผู้ชายไซส์มันจะเนียนมาก
ถูก ใช่เพราะเวลาใช้เอาลิ้นละเลียปุ๊บมันจะไม่มีอะไรติด
และขอ confirm ว่า หนัง ของนางยังตึงอยู่ยังไม่หย่อนไม่ยาน
ตรึงยังเตืองยังเตือง
ขอบคุณก่อน
อ่ะลองพูดกันไป
ขอขอบคุณนี่นะคะ พลาเซนต้ารกแกะที่ส่งมาใครอาจจะไม่เห็นกล่องขอบคุณตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ต้องมีบอก
ใช่
38,000 มิลลิกรัมนะคะ
ใช่
CQ10 แล้วก็ ACE Plus ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ช่วยได้อะไรจ๊ะตัวนี้ช่วยได้อะไร
มันหลายอย่างทำให้เราไม่แก่เขาขึ้นชื่อว่าพลาเซนต้า
เอาหลักๆอ่อนกว่าวัย
อ่อนกว่าวัยแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญยังไงเอ่ยทำให้กลไกในการทำงานของร่างกายมันดีขึ้น
ถูกผิวพรรณละเอียดขึ้น
ผิวพรรณละเอียดขึ้นแล้วเวลาแต่งหน้าก็ติดแป้งเนาะก็ขอขอบคุณว่าพลาเซนต้าตัวนี้ชอบมากตัวนี้สำหรับคนผิว
แห้งค่ะ
แห้ง
มันมี2ตัวมีตัว 50,000 มิลลิกรัมกับ 38,000 มิลลิกรัมค่ะ
ค่ะตัวนี้สำหรับคนผิวแห้งเนาะถ้าเกิดว่าคนผิวแบบผิวปกติถึงผิวมันควรจะกินตัวเก่า
ถูกค่ะ
ควรจะกินตัวเก่าเนาะแล้วถึงอีกตัวหนึ่งคือ
ก็คือเป็น red grape seed ค่ะ 30,000 มิลลิกรัม
เอากล่องด้วย
นี่ค่ะกล่องค่ะตัวนี้ค่ะ
ซูมกล่องเลยลูก
ค่ะนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือก็ช่วยเช่นกันเป็น Naturize นะคะก็คือว่า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ปกติแล้วว่าเคยกินตัวจำไม่ได้ว่า 20,000 มิลลิกรัมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็น
เป็น เกมซีตัวเก่า
grape seed ตัวเก่า
อันนี้เป็นเกมซีตัวใหม่
จริงๆแล้วมันมีคุณค่าทางอาหารเท่าๆกันแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะแตกแยกไปว่า อ่านไม่ออก
ตัวเก่ามันจะเป็น
เม็ดกลมๆเล็กๆสีม่วงๆ
เม็ดเจล สีม่วงๆแต่นี้จะเป็นแคปซูล
แต่นี้เป็นตัวแคปซูลออกประมาณสี
ออกขาวๆนิดนึงเนาะ
แกะเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้ อ๋อย่ออันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ออกสีน้ำตาลนิดนึง
เก็บที่ได้ช่วยอะไรครับคุณเอ๋
ช่วยชะลอความไวอะไรเนี่ยเพราะว่าสารสกัดจากเม็ดองุ่นไงเธอ
ใช่ใช่ คือช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้ด้วยคือครอบจักรวาลอ่ะคือถ้าใครอยากจะรู้สรรพคุณหรือว่าอะไรที่มันดูแบบว่าแบบว่าแน่นกว่านี้ก็คือเข้าไปที่ไลน์คุณบีได้หรือว่าเข้าไปสอบถามได้
สอบถามได้ว่า คุณบีคะดิฉันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ต้องกินวิตามินตัวไหนอะไรยังไง
อ่า ใช่เพราะว่าถ้ากินไม่ถูกหลักเนี่ยทำให้อาจจะทำให้ตับพังได้นะคะ
ใช่เพราะว่าน้องบีเขาจะแนะนำว่าควรจะกินหลังอาหารบางตัว
ใช่
นมบางทีนมผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีสูตรของเขานะบางคนต้องกินก่อนนอนบางคนต้องกินก่อนอาหาร
ถูกถูกถูก ค่ะ ตัวนี้ก่อน
ต้องถาม
ตัวนี้คือกินวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรกแกะนะคะ คือเวลาแห้งมาหรือว่าเมาเหล้ามากินตัวนี้ได้เลย ตัวนี้คือตื่นมาเนี่ยอาหารมื้อแรกเนี่ยกินเลยค่ะ ครั้งละ2 เม็ด นะคะ คือส่วนมากถ้าคนดำเนี่ยคนอดเรามากๆเนี่ย ควรกินเลยค่ะ ครั้งละวันละ2 ครั้ง ไม่ต้องไปกลัวเสียนั่นปุ๊บค่ะเนาะ
เพราะว่าเป็นวิตามินเสริมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากขอบคุณน้องบีจริงๆตัวนี้นะ
ถูก
เป็นลิปปาล์มสามารถทาง่ามได้ทาข้อศอกแม้กระทั่งทาแผลเป็น
ถูก ค่ะ ไข่น้ำร้อนลวดก็ทาได้ค่ะ
แผลน้องลวกก็ทาได้ตัวนี้นะเลิศมาก
สิวสิวสิวก็ได้
ใช่รอยแผลเป็นจากสิวตัวนี้นะ
ค่ะ
ราคาไม่แพงราคาบอกว่า ไม่แพงเลย
ไม่แพงไม่แพงน่าจะ
หลักร้อย
ถ้าหลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยอ่ะลองถามน้องบีดูนะว่าอะไรยังไงเนาะค่ะสุดท้ายนี้เราก็ขอขอบคุณน้องบีแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกถูก ถูกค่ะขอบคุณน้องบีมากๆนะคะ
ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เรานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณน้องสาวที่น่ารักถ้าใครสนใจอยากทานวิตามินอยากรู้ว่าวิตามินตัวไหนทานดีอะไรยังไงเหมาะสมกับตัวเองเข้าที่ไลน์อะไรกด
ก็ ค่ะ ก็ลิลรสบี
ลิลลี่โรสบี
ลิลลี่โรสบีค่ะเดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างบนไลน์
เขียนไว้บนหัวคลิปนะ
หัวข้อคลิป
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ